ครับก็สวัสดีนะครับแฟนเพจนะครับไร่วรรณสานะครับ แล้วก็แฟนๆจากช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับ ท่อนพันธุ์อ้อยนะครับที่ถูกตีกลับนะครับ เนื่องจากว่าส่งไปแล้วลูกค้าไม่รับนะครับ ก็ ระยะเวลานะครับเดินทางไปกลับก็ใช้เวลาประมาณ 5 วันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดท่อนพันธุ์ที่ตัดเป็นข้อตาเดียวนะครับ ตัดแล้วก็ส่งเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้แช่น้ำไม่ได้อะไรนะครับ ตัดสดแล้วก็แพ็คใส่ถุงแล้วก็ส่งเลยนะครับ ปกติก็จะมีแค่ลูกค้าถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ แต่วันนี้นะครับ มีของมาให้ดูด้วยตีกลับมานะครับ ซึ่งสภาพนี้นะครับก็ ต้องเอาไปชำต่อนะครับ ชำลงถุงดำนะครับ อ้อยก็พร้อมที่จะ นะครับ พร้อมที่จะงอกนะครับ ติดเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับ COD เรียบร้อยนะครับ ตีกลับมานะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ก็จะเอาไป ชำนะครับ ชำต่อนะครับ ก็เลยถ่าย ลักษณะ ท่อนพันธุ์นะครับ ที่เห็นก็จะมีรากนะครับ มีราก เป็นรากของท่อนพันธุ์นะครับ ที่เกิดขึ้นมานะครับ ตามข้อนะครับ นะครับ จะมีตุ่มรากแล้วก็เป็นรากสีขาวๆนะครับ เนี่ยก็คือรากของท่อนพันธุ์นะครับ ทีนี้ถ้าเราไปชำนะครับ ก็ หน่อของอ้อยก็จะ โตแล้วก็หน่อก็จะมีรากของหน่อเกิดขึ้นมาเองนะครับ แล้วรากที่ขาวๆที่เราเห็นที่เป็นรากของท่อนพันธุ์นะครับ ก็จะเหี่ยวแล้วก็แห้งนะครับ แห้งแล้วก็จะสลายไปนะครับ อ้อยก็อาศัยรากของหน่อนะครับ ในการ เจริญเติบโตต่อไปนะครับ